ซึ่งหลังจากคำสั่งถูกให้ออกจากราชการ บิ๊กโจ๊กนั้นก็ได้มีการเปิดเกมในการสวนกลับในทันที โดยเขานั้นได้มีการยื่นฟ้องต่อศาลปกครอง เพื่อขอเพิกถอนคำสั่ง ซึ่งก็ได้มีการให้เหตุผลว่ากระบวนการสอบสวนนั้นไม่เป็นธรรม และยังมีการใช้อำนาจโดยมิชอบอีกด้วย ซึ่งในขณะเดียวกันนั้นก็ได้มีการยื่นหนังสือถึงหน่วยงานอิสระ รวมไปถึงปปช.และคณะกรรมการสิทธิมนุษยชน ให้ตรวจสอบการดำเนินการของฝ่ายที่เกี่ยวข้องทั้งหมด และไม่นานหลังจากนั้นคลิปเสียงที่ได้อ้างว่าเป็นการพูดคุยของผู้มีอำนาจ ซึ่งได้พยายามที่จะแทรกแซงคดีก็ได้หลุดออกมาในโลกออนไลน์ จุดกระแสข่าวในการตั้งคำถามที่ว่าคดีนี้ได้มีเบื้องหลังทางการเมืองหรือไม่ เพราะในคลิปนั้นได้มีการเอ่ยถึงชื่อบุคคลระดับสูงในสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่เป็นเพื่อนร่วมรุ่นของผู้บังคับบัญชาปัจจุบัน ซึ่งถึงแม้ว่าศาลปกครองสูงสุดนั้นจะได้มีคำวินิจฉัยว่าคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนนั้นเป็นไปตามกฎหมายแล้ว แต่ทางด้านของบิ๊กโจ๊กนั้นก็ยังคงไม่หยุด เขานั้นเดินหน้าฟ้องร้องกับตุลาการบางคน และมีการเรียกร้องให้เปิดเผยรายละเอียดในการพิจารณาอย่างโปร่งใส พร้อมยังยืนยันอีกว่าตนนั้นจะไม่ยอมแพ้ต่อระบบที่ไม่เป็นธรรมนี้ เกมนี้ไม่ใช่แค่คดีในศาลเท่านั้น แต่มันคือสงครามศรัทธาระหว่างอำนาจและความจริง ที่ยังไม่มีใครรู้ว่าใครจะเป็นผู้ชนะในครั้งนี้